เหตุเครื่องเล่นชำรุดในงานนมัสการองค์พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมเมื่อสองวันก่อนส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับซึ่งอาการล่าสุดขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอซียู โดยหญิงสาววัย สิบเก้า ปีขณะนี้ยังไม่รู้สึกตัวและพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครหลังจากถูกนำตัวส่งไปผ่าตัดด่วนเนื่องจากมีอาการเลือดคั่งในสมองและไหปลาร้าหัก ขณะที่ทีมแพทย์ที่รักษาเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีโรงพยาบาลนครพนมเปิดเผยว่าเด็กมีบาดแผลแตกที่ศีรษะจนกะโหลกร้าวและแขนขวาหัก ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยหนักนะครับและแพทย์ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรธาตุพนมแจ้งข้อกล่าวหานายสุวิทย์เสรีพงศ์ผู้ควบคุมเครื่องเล่นในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและสั่งให้หยุดบริการชั่วคราวเพื่อดำเนินการซ่อมแซมให้ได้มาตรฐานป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ ด้านตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครพนมก็เตรียมส่งหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์และลงความเห็นเพื่อสรุปสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุต่อไปครับ